ขึ้นมา ตั้งเท้าขวา ขนานกับลำตัวข้างซ้าย ข้างซ้ายทำมุม90 องศานะคะแล้วเอาแขนซ้ายตั้งไว้ที่หน้าขาซ้ายนะคะหัวไหล่ขวา ยกขึ้น แอคทีฟปลายนิ้วมือขึ้นไปเปิดลำตัวขวาขึ้นค่ะ ใครไหวมองที่เพดานค่ะ ใครไม่สะดวกมองด้านหน้าก็ได้นะคะถ้าใครไม่ไหวนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆยกตัวขึ้นมาชูมือสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกหันมาเฉียงๆค่ะ วางมือลง เดินมือไปด้านหน้าค่ะ ยืดลำตัวสองข้างยาวๆเท่ากันนะคะค่อยๆลดหน้าผากลงค่ะถ้าทำได้ค่ะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะหายใจเข้าหายใจออกเลื่อนมือกลับมามาค่อมเท้าซ้ายนะคะ แล้วก็เอาขาขวากลับไปด้านหลังสุดท่าโลลันค่ะหายใจเข้า หายใจออกตั้งนิ้วเท้าลอยเข่าดึงขากลับไปด้านหลังเป็นท่า downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าเตะขาซ้ายขึ้นไปด้านบน สะโพกไม่หงายนะคะดึงขาที่ลงมาหาพื้นน้ำหนักที่ไหล่สอง ข้าง หายใจออกก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า วางเข่าขวาหลังเท้าลงไปเลยหายใจเข้ายืดอก กดส้นเท้าซ้ายกับเข่าขวานะคะแล้วค่อยๆผ่อนสะโพกขวาลงมา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกถอยสะโพกไปด้านหลังยืดขาซ้ายค่ะ ถอยไปให้สะโพกอยู่เหนือเข่าขวาค่ะถ้าไหวยกนิ้วเท้าซ้ายขึ้นค่ะ กดส้นเท้าซ้ายไว้ แล้ว ยืดที่ใต้ขาซ้ายค่ะ ผู้ฝึกใหม่เดินมือไปใต้หัวไหล่แล้วยกตัวสูงขึ้นค่ะถ้าไม่เอาท้องหลังอยู่ในแนวราบนะคะหลังไม่งอนะคะวางสะโพกลงกระดกก้นขึ้น เอาเนื้อท้องลงมาหาหน้าขา ผู้ฝึกมากนะคะยกตัวสูงขึ้น จงนิ้วมือนะคะแต่ถ้าไม่พอเอาบล็อกมารองมือนะคะ ใครไปต่อได้พับตัวลงมาแบบหลังตรงนะคะจากข้อต่อสะโพกนะคะไม่ก้มลงนะคะ พับลงมา เอาหน้าท้องลงมาค่ะ ใกล้หน้าขานะคะใครงอศอกมาได้ยืดแขนไปด้านหน้าเลย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย รู้ความรู้สึกของร่างกายสำรวจลมหายใจค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะ วางฝ่าเท้างอเข่ากลับมาค่ะขยับเท้ามาทางขวาค่ะ ยื่นหลังข้อมือ หลังข้อมือซ้ายปรับเท้าเข้ามาใกล้ เอาปรับเท้าเข้ามาใกล้ลำตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะแต่ถ้าไหว เอาไว้ ใกล้ๆมือ กดสะโพกซ้ายและขวาให้ขนานกันนะคะไม่เอียงแบบนี้นะคะไม่ขนานนะคะอย่างนี้คือเบี้ยวนะคะยกให้ขนานกันนะคะ ร่างกายข้างซ้ายข้างขวาสองข้างลงจะไม่เท่ากันอีกแล้วไม่ต้องตื่นเต้นนะคะเราต้องค่อยๆไปเดี๋ยวจะสามารถ balance กันเองได้นะคะ ยืดอกขึ้น หายใจออกผ่อนคลายข้อเท้าซ้ายกระดกไว้นะคะเป็นการ save เข่านะคะ ถ้าไหวเดินมือไปด้านหน้านะคะวางศอกลง วางศีรษะลงที่มือก็ได้นะคะ ยกตัวกลับขึ้นมาทีนี้เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ เอา เท้าขวาขนานกับมือทั้งสองข้างนะคะบิดลำตัวนะคะ หายใจเข้าตามองตรงไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจ อย่าลืมบิดสะโพกคว่ำลงให้ขนานกันนะคะไม่เปิดหงายขึ้นนะคะไม่งั้นท่านี้จะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ถ้าใครไหวเอามือเอาศอกวางที่พื้นค่ะ หรือว่าเอาหน้าผากวางที่พื้นค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกดันเท้ากลับไปอยู่ ข้างกันแล้วเข้าขึ้นเป็น downward facing dog อีกครั้งหนึ่ง ดันส้นเท้าติดพื้นค่ะค้างไว้ 3-5 ลมหายใจค่ะ 3 2 1นั่งลง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ